สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ศึกวัดคม เด็ดดวงเล็กท้าชนความแรงชิมอน ในศึก ONE ลุมพินี 137 ส่งท้ายปี ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pak24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 เด็ดดวงเล็กทีเด็ด 99 จอมสัตว์แข้งวัย 22 ปีจากขอนแก่น พร้อมขึ้นสังเวียนวัดความแข็งกับชิมอน นักชกญี่ปุ่นฝีมือจัดจ้านวัย 21 ปี ภายใต้กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ ในศึกใหญ่ส่งท้ายปี ONE ลุมพินี 137 วันศุกร์ที่ 19 ธันวาคมนี้ ไฟต์นี้คือการปะทะกันของสองกำปั้นอนาคตไกลที่ฟอร์มกำลังพุ่งทั้งคู่ฝั่งเด็ดดวงเล็กเจ้าของแชมป์ Road To ONE Thailand ซีซั่นแรก คืนฟอร์มเก่งด้วยชัย 2 ไฟต์ติด หลังเคยสะดุดแพ้ยาว 3 ไฟต์แม้ก่อนหน้านั้นเขาจะเคยโชว์ฟอร์มโหดด้วยการเก็บชัยในศึก ONE ลุมพินีถึง 4 ไฟต์รวด รวมถึงเคยขึ้นโชว์ทั้งมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งใน ONE Fight Night มาแล้ว ด้านชิมอนนักชกไร้พ่ายจากแดนซามูไรดีกรีแชมป์ประเทศไทยรุ่น 135 ปอนด์ยังคงเดินหน้าล่าแต้มอย่างดุดัน โดยการเก็บชัยเหนือยอดนักชกไทยไปแล้วถึง 3 ราย เริ่มจากชนะ TKO นักสู้จอมเดือดฤทธิเดชสอสมหมาย ใน ONE ลุมพินี 92 ต่อด้วยการหักเหลี่ยมกำปั้นสายแข็งอย่างยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะใน ONE 172 และปิดท้ายด้วยการย้ำแกร่งด้วยการชนะ TKO เพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนในศึก ONE ลุมพินี 121 ไฟต์นี้จึงเป็นบททดสอบใหญ่ของเด็ดดวงเล็ก ว่าจะหยุดความร้อนแรงของดาวรุ่งไร้พ่ายได้หรือไม่ หรือชิมอนจะเดินหน้าต่อความพร้อมรักษาสถิติชนะทุกไฟต์ใน ONE ลุมพินี ศึก ONE ลุมพินี 137 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคมนี้ ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวง